โอเค แล้วซอมบี้มันก็เห็นกู หายละ
ฮะเกิดตรงไหนคือคือเกิดตรงไหนคืออะไรวะ
มันจะสุ่มฮะ
ใช่ไง
มันก็สุ่มอยู่แล้วเพื่อน
คุณนึกว่ามึงเลือกที่เกิดเองได้กูตกใจที่มึงพูดอะ
เฮ้ยมีลูกซองด้วย
เดาไงจะเกิด
อ๋อ
เกิดที่ดี
เจดา
เกิดโรงพยาบาลเนี่ยใหญ่ดี
โอ้มาถึงกูได้ลูกซองช็อตตี้เลยว่ะ
เอามีดหมอมาจิ้มผี
ตุ่มซ่ามสายตาสั้นไม่ออกมา กระเพาะบาง
ได้ลูกโม่ด้วย
ความต้านความรุนแรง
ของตื่น
โอ้โหมาถึงวันแรกหิมะตกเลยเหรอ
ฮะ
เจี๊ย
ใจเย็น
หิมะตกเลยเหรอ ข้างนอกหนาวมากแล้วก็ซอมบี้ฝูงใหญ่
อืม
ทีวีด้วยแล้วกัน
ตรงนี้มีอะไรมั่ง ไปเจอกันตรงไหนตรงปอนหรือตรงไหน
กูเป็นสถานีตำรวจ
เอาทีวียัดใส่กระเป๋าไปเลย
เครื่องยนต์ดีแต่สภาพรถเฮีย
แบบนึง
ไม่รู้ไม่รู้ได้ป่ะแต่ก็
ใส่กระสุนใส่กระสุนเฮ้ยใส่กระสุนจัดการดิ
กระสุนมุกมึงอย่าใช้ปืนตอนต้นเกมกูขอร้องล่ะ
ไม่ดีโลเลย
ก็กูอ่านหนังสืออยู่
รถตำรวจรถตำรวจแบบไอ้เหี้ยรถขนค้นน่ะรถรถรอดอ
รถรอดอ
รถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยรถขนนักโทษไอ้สัตว์
อยู่ฝั่งไหน
เนี่ยในทางเนี้ยบอกไอ้เนี่ยเห็นไหมรถรอดอ
ว้า
รถรอดอ
เดี๋ยวเอามือเงยหน้ามาดูหน่อยเดี๋ยวเงยหน้าดู
ไอ้สัตว์ รถรอดอเหี้ย
รถรอดอ
เฮ้ยวิทย์ใช่เลยเนี่ยคันนี้ที่เรานั่งไปเขาชนไก่เลยนะ
เยี่ยมเลย
นั่งได้หกคนเนี่ยเหี้ยพอดีคนเลย
ทำไมมันเหมือนพอมองไปมองมาเหมือนรถในไฮ จี ที เอ อย่างไรเยอะ ไม่ช่วยเชียร์โรนนะไอ้สัตว์ แต่แค่เก้าวันเราก็ไปลุยวิกันเลยเพื่อน
เออไปแล้วแต่ไปแล้วขึ้นไปเลยขึ้นไปนั่ง standby ได้เลยกูใช้คันข้างๆอ่ะ
แดกปุ๊บแคลอรี่ขึ้นมาจะครึ่งหลอดแล้ว what the fuck พอดีคนเลยวะวะ
พอดีคน
เหนื่อย
เอาล่ะเราจะไปไหนก็ดีอะนักเรียน
นะขอไปใช้กันเดี๋ยว
นั่นๆๆเอาไปเลย
เก็บวันเก็บวันโอเค
ตามมาดิ
ไป let's go
อะไรเกงลอยเอาเดี๋ยวนะ
ไปตามรถคันหน้าไปเลยน้อง
รถกระตุกกระตุก
ถ้าคนขับค้างเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยจะวนทำไม
เลี้ยวอะไรอะเฮ้ย
เราเหี้ยคนตีเราเหี้ยเนี่ย
What the fuck ไอ้นี่
แล้วบีบได้สัส
เดี๋ยวรถลอยได้ระวัง
เดี๋ยวรถจะเสยนะ
อุ้ยกระเป๋าทัฟเฟิลใครยังไม่มีกระเป๋าอะแวะไหมหรือไง
มีแล้วมีแล้วมีแล้วมีครบแล้ว
โอ้ย
กูยังกระเป๋านักเรียนอยู่เลย
อ่างั้นแวะงั้นแวะงั้นแวะเห็นปะเห็นปะแวะเลยแวะ
เห็นละเห็นละ
นี่คุณพ่อมึงอ่ะ
เออ
เย้ทัศนศึกษา
สิวะ
เอาละครับลูกเสือตอนนี้เราจะแวะปั๊มน้ำมันนะใครปวดเยี่ยวก็ลงไปเยี่ยวได้
ลงได้
เบอร์เกียวตะโกนนะ
ใช่ใช่ปวดเยี่ยวให้ตะปวดเยี่ยวให้ตะโกนเฮ้ยทางนี้
เนี่ยโอ้
อ๋อไอ้สัตว์
เอาเปิดไฟให้
กินเหล้าสูบบุหรี่
โอ้โหมืดมองไม่เห็นเลย
ไม่กูเติมน้ำมันไม่ได้
แบดบอย
ชิบหายละ กูใส่ผิดที่กูใส่ผิดถังอันนี้กลัวฝั่งขวาเข้าไอ้เหี้ย
คน เฮ้ยเฮ้ย
เอ
เอ้ย
เอ้า
เอ้ย
เหี้ย
อ
เอ้ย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 
เดี๋ยวเราเปิด
ปั๊มระเบิด
โศกนาฏกรรมด้วยเวย
เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค
ลงมาสักคนสองคนสิไอ้เหี้ย
ลงได้ลงได้ลงได้
ได้ละ
อ่าลงไปให้หมดแล้ว
กูซอมบี้มัน
เด็ก
อ้า
เฮ้ยพ่วงเหรอพ่วงพ่วงพ่วง
เฮ้ยพ่วงพ่วงเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เฮ้ยโอ้โหมาเจอพ่วงเลย
เอาล็อกกับประตูล็อก
อืม
ด้านน่ะ
สภาพส้ม
กูครบกูครบให้กูครบให้กู
เออขอไปปอนคนหนึ่ง
ส้มเหลือง
ครบสีเหลืองอยู่คันสีเหลืองอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวกดตัว V ใช่ไหม
ส้มเหลืองเหลือง
ตัววีที่ที่รถแล้วมึงจะ
อาวุธ
ไอ้เหี้ย
เจอรูปจ่ายน้ำมันอ่ะหัวจ่ายโดยตรงอ่ะแล้วก็เติม
รถแม่งเสือกอยู่ไกล
กูอยากเป็นวัยรุ่นหัวใจ
อ่า
ใช้น้ำมัน
สวัสดีวัยรุ่นหัวใจเฮ้ยนี่มันนี่มันปั๊มน้ำมันใน
เด็กปั๊มเด็กปั๊ม
Resident Evil Remake เลยนี่นะ
อะไรต้องเจออ่ะเจอรีเจอเจอคิดไอยเจอไอ้นี่แล้วก็ยิงหัวแตกแม่งเลย
อะไรอะ เออ เจอแคลร์
อุ้ย
อันนึงนะวิทย์กูไอวิทย์มาช่วยกูเติมไอวิทย์ช่วยกูเติมถังน้ำมันหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยข้างหน้าเป็น Raccoon City เหี้ย
<laughs> Welcome to the
นะ
ไอรถไอรถมันอยู่ถังอ่ะเอาเอาไปเติม
Raccoon City เฮ้ยชั้นสองมีบ้านให้อยู่ด้วยเพื่อน
อ๋อ
ตัว
โอเค
โอ้
นี้
มึงถือถังแล้วก็คลิกขวาเติมน้ำมันอ่ะวิทย์
เฮ้ยโอ้ยบ้านโอ้โหมีเตียงเยอะจังอ่ะโอ้โหนี่พร้อมอยู่เลยว่ะ
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ขออนุญาตใส่เสื้อกันหนาวแม่งหนาวอ่ะ
ครบหน่อยครบหน่อย
แหนมึงยัง
ครบหน่อย
ไม่มี
เติมน้ำมันอยู่
ครับครบหน่อย
ไม่มีใครขัดอูเลยเฮียอูไม่เติมน้ำมัน
เหี้ยกูเติมคนเดียวเฮ้ย
วิ่งวิ่ง วิ่งอยู่ใจเย็น
อ๋อ
อู
กูโดนเข้าหลังก็คืออื้ออะข้างข้างรถเลยอะ
อู
เก็บหมดสบู่กระทะแหนม
หมูกระทะเนี่ยมึงจะเก็บมาอีกกันเนี่ย
มาด้วยครับ
กลับมาด้วยเหรอ
เฮียอะไรวะเนี่ย
เลยสบู่สบู่สบู่เอามาเลย
เผื่อได้ใช้
โอ้ยแม่มีคนลุกโง่ด้วยเฮีย
เย้
กูเนี่ยแหละได้มา
คือสถสถานการณ์โจรตัวก็ก็เล็งเข้าที่สมองตัวเองใช่ไหม
ใช่ไอ้เหี้ยเล็กนี่วันดีไอ้สัสเล็กที่เหี้ย
ชีพ
มันเดินมาหามึงก็เล็งตัวเองอะมึงอยากเข้ามานะกูยิง
สถานการณ์โจรตัวก็เอาปืนเล็งชีวิตตัวเอง
ซอมบี้ควักปืนมายิง
มึงขอความเห็นใจจากซอมบี้เหรอไอ้สัส
อยากเข้ามากูยิงนะไอ้สัตว์
มึงมึงคิดว่านี่เป็นซอมบี้ปลอมเหรอเฮีย
ไอ้
ผีผีผี
ไม่ไปหลุยส์เหรอ
ไปหรือวิทย์แม่งเลยไป
ผีผีโคตรแน่นเลยใช่ปะ
กูเอาน้ำอาหารใส่รถหมดแล้ว
ผีก็
มัน
ก็เฮีย
เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยเห็นไอ้ปอนเดินกระเพกก็ผีจะลงไปฟาดแล้วของแม่งโคตรแน่นเลย
ขอใจ
โอ้โห มันจะเอากูแล้วไอเด็กคนนี้มันจะเอากูแล้ว
ไอ้เหี้ยเห็นมันเดินกระเพกนึกว่าผีมาแบบแล้วของแม่งอย่างเต็ม
ซอมซอมบี้ ซอมบี้ของเต็ม
ซอมบี้ถือกระเป๋าถือนู่น
ฟาร์มมาฟาร์มมาฟูก่อนตายอะดิ
เฮียเอ้ย
<laughs> โคตรเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอมเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้โกรธเดี๋ยวควักลูกซองอัดแม่ง เฮ้ยชูชูชูเชี่ยอะไรวะ
หักซ้ายคือเรียบร้อยเลยนะ
ชูชูเชี่ยอะไรวะ
ชูชูชู
เอาไปแล้วหนึ่ง A
ตอนนี้สร้างรถได้เลยก็นะเว้ย
A ใช่อ่ะกูไปสักสี่อ่ะกูไปสี่สิบแล้วกันเฮีย
ใช่
เร็วเร็วหน่อยไม่ช้ามาก
ไอ้สัตว์คันหน้าหักซ้ายคือเรียบร้อยเลยนะ
เหี้ยเปิดเปิดเปิดร้องร้องเพลงร้องเพลง
เปิดเปิดไฟเทคนะไฟเทค
ดูแผนที่หน่อยดิไอ้เหี้ยดูแผนที่หน่อยถึงยังใกล้ถึงยัง
ไม่ใช่อีกแล้ว มองมองไม่เห็นเลยยังไม่ไม่เห็นแมปไอ้สัส
โอ้โหกูกูกูไม่ได้เปิดมันดอทนี่หว่าชิบหายละ
เออ
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เด็กเด็กเปรตที่ไหนเนี่ย
เหตุฉุกเฉิน
ไอ้นุ้ยมันแบบซอมเบกไว้
โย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 ่
ไอ้นุ้ยแบบซอมเบกไว้กี่ตัววะเดี๋ยวมัน
เฮียใครเปิดไอ้สัส
ไอ้แม่งเลือนหน่อยโวยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูและ
ไอ้เหี้ย คนรั่วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพอจอดได้เดี๋ยวกูไปแงะไอ้เคียไฟออกครับ เดี๋ยวกูไปแงะเครื่องส่งสัญญาณออก เออมันเร่งเครื่องว่ะเร่งเครื่องว่ะ
เฮ้ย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 จอดทำไมอ่ะเฮ้ย
เออ
ไม่ได้จอดกูกด
ขับรถเป็นปะเนี่ยเฮ้ย
กูกูล็อกความเร็วไว้พวกมึงอะเร็วเกินดิเด็กเหี้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยรถดับรถดับใครเขาเล่นใครเขาถอดกุญแจรถไว้สัตว์เมื่อกี้กุญแจแม่ง
เอา
ไอ้ใครมันเปิดเครื่องปรับอากาศเป็นเย็นสุด
หาย อ่าวันพีซอิตเลียว
ไอ้ยมันไม่ขึ้นข้อความเลยเลยเหรอ
ไม่ขึ้น
โอ้โหไม่ขึ้นมั้ง
ไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยซอมเบกแวะไหมฮัลโหล
หกโมงแล้วเหรอ
แวะปะ
แวะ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 
ไม่ไงคอม
เออ
นั่นแหละ
เบกไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ตายนะ
Seven Day
ดีโม
ด้วยอ่ะ
ตายยาก
เอ้ยเรียนขอขอแรงหน่อย
อะไรอะ
ขอแรงหน่อย
ยังไม่ตายไปยังไม่ตายยังไม่ตาย
ขอแรงหน่อย
เหี้ยที่แม่งลงมาพร้อมกันหมดเลยสัส ลงมาทีเดียว
เฮ้ยมันหนีไปไหนแล้ว
เอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเร็วๆจะไปต่อแล้วไอ้เหี้ย
เชขึ้นแล้วขึ้นรถขึ้นรถเก็บแล้วขึ้นรถ
อันนี้
เดี๋ยวกูนั่งที่สี่นั่งเลขสี่
กินช็อกโกแลตกัน
ให้กินเร็วๆนักเรียนกินบนรถได้
ก่อนก่อนที่จะมีคนมากินมึง
ครูครูครูบอกโอเคกินบนรถได้นักเรียน
โอเคกูดกเหล้าเลยนะครู
อ่า กินได้ด้วย
เออ
ไปครับรีบไป
ไปกินดกเหล้าเลย
เอาเอา กินกินเหล้าอย่าลืมแบ่งคนขับ
เออพาเลย
คนขับเซ เหี้ยตายหาทั้งยกยกลำ
อยู่ๆรถก็คว่ำไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยเยอะจังวะซอมบี้ ซอมบี้เริ่มเยอะนะ
เฮ้ยกูทิ้งของอันนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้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 
ไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่าทิ้งขยะนอกรถไอ้สัส
ทิ้งเบาะ ทิ้งทิ้งเบาะว่างมันจะน่าน่าจะทิ้งเบาะว่างไหมหนุ่ย
นั่นกูโยนทีวีลงเลยแล้วกันนะ
ไอ้นักเรียนแม่งเก็บเคี้ยอะไรมาใส่เก็บทีวีมา นักขายของเก่าวะเนี่ยเราเนี่ย
มึงมึงเล่นยกบ้านใส่กระเป๋ามาดิ
เอ้ยรถดับรถดับ
เมื่อกี้ร้อยปอมันฟิวไปเลย
ใกล้ถึงละเอ้ยไอ้เหี้ย
บนบนไอ้นี่วาร์ป
เออ
ไม่เปิดเพลงเหรอ
เปิดเพลงเหี้ยเลยวะ
รถรถแห่ไอ้เหี้ย
อืมเอ้า เออ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อ๋อนี่เหรอ
ชนเสา
เออ
เอาแวะของแวะขนของไงเดี๋ยวแวะขนของ
เอ อเอา
อย่างนี้แล้วก็
เคลียร์
ให้หมดเลยหนังทรงหนังสือเนี่ยเอาให้หมด
ไปบอลดอทได้
เคลียร์ซอมบี้เคลียร์ซอมบี้ก่อน
ที่อย่างอย่างนี้ถามว่าเราไปหลุยหลุยได้เลยเราเราไปได้เลยนะไม่จะไปเลยปะล่ะ
ได้เราไปได้เลย
เฮ้ยลงรถไอเด็กเหี้ย
ได้ถ้าจะไปอ่ะ
เดี๋ยวการ์ตูนขอพกไว้หน่อยเลย
มาเคลียร์ซอมบี้ให้ตีตะคีด้วยไอ้กู
แปลก่อน
สูบจนตายอ่ะบุหรี่ร้อยอันอ่ะ
กูของกูเจออีกแปดสิบสวย
บุหรี่ร้อยอันเลยเหรอแบบมัดรวมแล้วสูบทีเดียว
ต้องไปแบ่งกันขับอ่ะมันมันสองคันมันไม่ได้รถอันนั้นมันเอาไว้ขนคนเดียว
เฮ้ย มีคนเข้าร้านมาด้วย
ครับเดี๋ยวกูดูรถคันนี้ก่อนมันได้ไหม
ทีรัชชัย
แต่ละชัยอ่ะ
เจรชัยมาเต
โอ้ห้าห้าเปอร์เซ็นต์เครื่องยนต์โคตรเหี้ย
โดโซ
ลาก่อน